โช้คแกนเล็กจะนุ่มกว่า โช้คแกนใหญ่จะหนึบกว่า จริงหรือไม่ เดี๋ยววันนี้รู้กันค่ะ สวัสดีค่ะ จูน BajaRacing ค่ะ พบเจอกันอีกแล้วนะคะ ในหัวข้อเรื่องโช้ค เดี๋ยววันนี้ก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องขนาดของแกนโช้คนะคะ เนื่องจากมีลูกค้าสอบถามกันเข้ามาเยอะมาก เกี่ยวกับเรื่องขนาดของแกนโช้ค เดี๋ยววันนี้จูนจะมาอธิบายให้กระจ่างกันค่ะ เริ่มกันที่ตัวอย่างของแกนโช้คนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นโช้ค Profender Piggyback สองจุดศูนย์ นะคะ ขนาดแกนก็จะอยู่ที่ สิบหก มิลค่ะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นโช้ค Profender Jumbo นะคะ ขนาดแกนอยู่ที่ สิบแปด มิลค่ะ เทียบกันให้ดูนะคะ เข้าคำถามที่ว่าโช้คแกนเล็กจะนุ่มกว่า โช้คแกนใหญ่จะหนึบกว่าจริงหรือไม่ ตามหลักการแล้วตอบได้เลยนะคะว่าจริงค่ะ เทียบกันที่ขนาดกระบอกเท่ากัน แรงดันแก๊สเท่ากัน เมื่อเกิดการทำงานของโช้ค เกิดการยุบตัวของแกนโช้ค โช้คที่มีขนาดแกนที่ใหญ่กว่า จะต้องการพื้นที่ในการยุบตัวมากกว่า ทำให้มีแรงดันภายในที่มากกว่า ส่งผลให้มี feeling ที่หนึบกว่าหรือแข็งกว่าได้นะคะ แต่นั่นก็ไม่ใช่ประเด็นสำคัญที่จะบอกได้นะคะว่าโช้คชุดไหนนุ่มกว่าหรือโช้คชุดไหนหนึบกว่า เนื่องจากไม่ว่าจะเป็นโช้คที่มีขนาดแกนเท่าไหร่ หรือเป็นโช้คของแบรนด์ไหนก็ล้วนต้องผ่านการจูนวาล์วกันมาทั้งสิ้นนะคะ ซึ่งการจูนวาล์วตรงนี้นี่แหละค่ะที่จะเป็นประเด็นสำคัญที่จะบอกได้ว่าโช้คชุดไหนนุ่มกว่าหรือโช้คชุดไหนหนึบกว่า เนื่องจากการจูนวาล์วตรงนี้นะคะ สามารถชดเชยได้ทุกค่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนาดของแกนหรือค่าแรงดันภายในกระบอกนะคะ ซึ่งการจูนวาล์วสามารถทำให้โช้คแกนเล็กหนึบกว่าโช้คแกนใหญ่ได้ และสามารถทำให้โช้คแกนใหญ่นุ่มกว่าโช้คแกนเล็กได้นะคะ สรุปได้เลยนะคะว่าขนาดของแกนโช้คไม่ใช่ปัจจัยสำคัญที่สามารถบอกได้ว่าโช้คชุดไหนนุ่มกว่าหรือโช้คชุดไหนหนึบกว่า แต่ปัจจัยสำคัญจะอยู่ที่การจูนวาล์วตรงนี้แทน